WINNER STUDY.
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับ WINNER SHORTNOTE อีกครั้งครับ คลิปรวมติวเข้มเน้นเฉพาะสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับการเตรียมสอบครับ ครั้งนี้จะมาในวิชาสังคมศึกษา หมวดความรู้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ น้องๆ รู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทำไมเราต้องรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ ธรรมชาติสำคัญกับเรายังไง เราไปหาคำตอบพร้อมๆ กันเลยครับ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น บรรยากาศ ดิน น้ำ ป่าไม้ ทุ่งหญ้า สัตว์ป่า แร่ธาตุ พลังงาน และกำลังแรงงานมนุษย์เป็นต้นครับ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งแวดล้อมจึงหมายถึงสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งสิ่งที่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองครับ สิ่งแวดล้อมจึงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โดยมนุษย์เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงทั้งในทางเสริมสร้างและทำลายครับ ทรัพยากรธรรมชาติจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น และ สอง ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดสิ้นไปครับ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น ก็ได้แก่พลังงานจากดวงอาทิตย์ ลม ฝุ่น อากาศครับ และ สอง ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดสิ้นไป ได้แก่ป่าไม้ สัตว์ป่า ประชากรโลก ความอุดมสมบูรณ์ของดิน น้ำเสียจากโรงงาน น้ำในดิน ทัศนียภาพอันงดงาม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดขึ้นใหม่ได้ครับ ในด้านสิ่งแวดล้อมจะแบ่งได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ เช่นกันครับ สิ่งแวดล้อมประเภทที่ หนึ่ง คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ จำแนกได้ สอง ชนิดครับ คือสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ได้แก่อากาศ ดิน ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ ทัศนียภาพต่างๆ ภูเขา ห้วย หนอง คลอง บึง ทะเลสาบ ทะเล มหาสมุทร และทรัพยากรธรรมชาติทุกชนิดเลยครับ และ สอง สิ่งแวดล้อมทางชีวภาพหรือชีวภูมิศาสตร์ ได้แก่พืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆครับ สัตว์ป่า ป่าไม้ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่อยู่รอบตัวเราและมวลมนุษย์ครับ สิ่งแวดล้อมประเภทที่สอง ก็คือสิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรม หรือสิ่งแวดล้อมประดิษฐ์ครับ มนุษย์เสริมสร้างขึ้น ได้แก่ สิ่งแวดล้อมทางสังคมที่มนุษย์เสริมสร้างขึ้น ตามความเหมาะสมของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง ศาสนา และวัฒนธรรมครับ เช่น เครื่องจักร เครื่องยนต์ รถยนต์ พัดลม โทรทัศน์ วิทยุ ฝนเทียม เขื่อน บ้านเรือน โบราณสถาน โบราณวัตถุ และอื่นๆ ได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ค่านิยม และสุขภาพอนามัยครับ ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติหลักที่สำคัญของโลกและของประเทศไทย คือทรัพยากรดิน ทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรสัตว์ป่า ทรัพยากรแร่ธาตุและประชากรครับ ทรัพยากรดินหมายถึงสสารที่ปกคลุมผิวโลก เกิดจากการแปรสภาพหรือสลายตัวของหินแร่ธาตุ และอินทรียวัตถุผสมคลุกเคล้ากันตามธรรมชาติ รวมกันเป็นชั้นบางๆ เมื่อมีน้ำและอากาศที่เหมาะสม ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ สีของดินจะทำให้ทราบถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ ปริมาณอินทรียวัตถุที่ปะปนอยู่ และแปรสภาพเป็นฮิวมัสในดิน ทำให้สีของดินต่างกัน โดยถ้าฮิวมัสน้อย สีจะจางลง ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์น้อยนั่นเองครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการพังทลายหรือการสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ของหน้าดินนั้น จะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาครับ ไม่ว่าจะเป็นดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ตะกอนดินที่ถูกชะล้างทำให้แม่น้ำและปากแม่น้ำตื้นเขิน ต้องขุดลอกใช้เงินเป็นจำนวนมากเช่นกันครับ เราจึงควรป้องกันไม่ให้ดินพังทลายหรือเสื่อมโทรมด้วยการอนุรักษ์ดินตามวิธีดังนี้ครับ หนึ่ง การใช้ดินอย่างถูกต้องเหมาะสม ด้วยการปลูกพืชที่ต้องคำนึงถึงชนิดของพืช และการไถพรวนตามแนวระดับ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินครับ สอง การปรับปรุงบำรุงดิน หรือการเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดิน เช่น การใส่ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอก การปลูกพืชตระกูลถั่ว การใส่ปูนขาวในดินที่เป็นกรด การแก้ไขพื้นที่ดินเค็ม ด้วยการระบายน้ำเข้าที่ดินเป็นต้นครับ สาม การป้องกันการเสื่อมโทรมของดิน ได้แก่การปลูกพืชคลุมดิน การปลูกพืชหมุนเวียน การปลูกพืชบังลม รวมทั้งการไม่เผาป่าหรือการทำไร่เลื่อนลอยครับ และ สี่ การให้ความชุ่มชื้นแก่ดิน การระบายน้ำในดินที่มีน้ำขังออก การจัดส่งเข้าสู่ที่ดิน และการใช้วัสดุ เช่น หญ้าหรือฟางคลุมหน้าดิน จะช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ครับ ด้านทรัพยากรน้ำหมายถึงสิ่งที่นำมาใช้อุปโภค บริโภค ชำระล้างร่างกาย ใช้ในการเพาะปลูก การเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ทรัพยากรน้ำยังเป็นทรัพยากรประเภทหนึ่ง ที่สามารถเกิดขึ้นทดแทนอยู่ตลอดเวลาเป็นวัฏจักรครับ น้ำมีความสำคัญและมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับน้องๆ เราจึงควรช่วยกันแก้ไขปัญหาน้ำเสีย หรือการสูญเสียทรัพยากรน้ำ ด้วยการอนุรักษ์น้ำ คือการใช้น้ำอย่างประหยัด นอกจากจะลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าน้ำลงได้แล้ว ยังสามารถป้องกันการขาดแคลนน้ำได้อีกด้วยนะครับ รวมถึงการสงวนน้ำไว้ใช้ในบางฤดู เช่น การทำบ่อเก็บน้ำ รวมทั้งการสร้างอ่างเก็บน้ำและระบบชลประทานครับ การพัฒนาแหล่งน้ำในบางพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำจำเป็นที่จะต้องหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมครับ ปัจจุบันได้มีการนำน้ำบาดาลมาใช้อย่างแพร่หลาย แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องแผ่นดินทรุดตามมานะครับ การป้องกันน้ำเสียโดยการไม่ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูล รวมไปถึงสารพิษต่างๆ ลงในแหล่งน้ำ น้ำเสียที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล ควรมีการบำบัดและขจัดสารพิษก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำด้วยนะครับ มาถึงทรัพยากรป่าไม้ครับ คือสังคมของต้นไม้และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันครับ มีการสืบพันธุ์เพื่อการเจริญเติบโต รวมทั้งให้ผลิตผลและบริการที่จำเป็นต่อมนุษย์ครับ ทรัพยากรป่าไม้แบ่งออกเป็น สิบสอง ประเภทด้วยกันเลยนะครับ คือ หนึ่ง ป่าศูนย์สูตร คือป่าที่มีต้นไม้สูงใหญ่หนาแน่น แสงแดดไม่สามารถส่องถึงพื้นดินได้ ซึ่งต้นไม้ส่วนมากจะเป็นต้นไม้ที่มีเปลือกเรียบ กิ่งก้านมาก และลำต้นตรงครับ สอง ป่าร้อนชื้น ส่วนใหญ่พบในเขตภูมิอากาศแบบร้อนชื้นครับ สาม ป่ามรสุม คือป่าไม้ที่มีลักษณะต้นไม้ที่ปลูกห่างๆกัน แสงแดดสามารถทะลุถึงพื้นดินได้ครับ สี่ ป่าไม้อบอุ่นไม้ผลัดใบ คือเป็นป่าไม้ที่มีใบเขียวทั้งปี ต้นไม้มีลำต้นสูงไม่มากครับ ห้า ป่าไม้อบอุ่นผลัดใบ เป็นป่าที่มีใบเขียวเฉพาะฤดูร้อน ลำต้นของต้นไม้สูง และใบมีขนาดใหญ่ครับ หก ป่าสน เป็นป่าที่มีพืชลำต้นตรง กิ่งสั้น ใบเล็กกลม และเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี เจ็ด ป่าไม้เนื้อแข็งไม่ผลัดใบ เป็นป่าที่มีต้นไม้เตี้ย ลำต้นเล็ก ใบแข็งเป็นจำนวนมากครับ แปด ป่าสวรรณา เป็นป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ห่างกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวนธรรมชาติ เพราะเป็นพื้นที่โล่ง สภาพอากาศโดยรอบค่อนข้างแห้งแล้งครับ เก้า ป่าหนาม และป่าพุ่มเขตร้อน เป็นป่าที่มีต้นไม้แบบไม้หนามและไม้พุ่ม ทนต่อความแห้งแล้งครับ สิบ ป่ากึ่งทะเลทราย เป็นป่าที่มีต้นไม้ลักษณะทนต่อความแห้งแล้งเช่นกันครับ สิบเอ็ด ป่าพืชพันธุ์ในทะเลทราย ส่วนมากจะเป็นพืชใบเล็ก มีหนาม ลำต้นสามารถกักเก็บน้ำได้เป็นอย่างดีครับ สิบสอง ป่าในเขตอากาศหนาว จะเป็นป่าแถวขั้วโลกละครับ ป่าไม้ถูกทำลายไปจำนวนมาก ดังนั้นการฟื้นฟูสภาพป่าไม้ จึงต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งมีแนวทางในการกำหนดนโยบายด้านการจัดการป่าไม้ดังนี้ครับ หนึ่ง นโยบายด้านการกำหนดเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าไม้ สอง นโยบายด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เกี่ยวกับงานป้องกันรักษาป่า การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสันทนาการ สาม นโยบายด้านการจัดการที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ในท้องถิ่น สี่ นโยบายด้านการพัฒนาป่าไม้ เช่น การทำไม้และการเก็บหาของป่า การปลูกและการบำรุงป่าไม้ การค้นคว้าวิจัย และด้านอุตสาหกรรมครับ ห้า นโยบายการบริหารทั่วไป จากนโยบายดังกล่าวข้างต้น เป็นแนวทางในการพัฒนา และการจัดการทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ให้ได้รับผลประโยชน์ทางด้านการอนุรักษ์ และด้านเศรษฐกิจอย่างผสมผสานครับ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสมดุลของธรรมชาติ และมีทรัพยากรป่าไม้ไว้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ ทรัพยากรสัตว์ป่า ในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ให้คำนิยามไว้ว่า สัตว์ทุกชนิดไม่ว่าสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก แมลง หรือแมง ซึ่งตามสภาพธรรมชาติย่อมเกิดและดำรงชีวิตอยู่ในป่าหรือในน้ำ และให้ความหมายรวมถึงไข่ของสัตว์ป่าเหล่านั้นทุกชนิดด้วยครับ แต่ไม่หมายความรวมถึงสัตว์พาหนะที่ได้จดทะเบียนทำตั๋วรูปพรรณตามกฎหมายว่าด้วยสัตว์พาหนะแล้ว และสัตว์พาหนะที่ได้จากการสืบพันธุ์ของสัตว์พาหนะดังกล่าวด้วยครับ ทรัพยากรแร่ธาตุคือทรัพยากรธรณีที่เป็นอินทรียวัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีส่วนประกอบทางเคมี และมีลักษณะทางฟิสิกส์แน่นอน หรือเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อย แร่ธาตุถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่สามารถสร้างทดแทนได้ ทั้งๆที่คุณสมบัติของแร่ธาตุเป็นสิ่งที่ทำลายให้สูญไปไม่ได้ครับ และสุดท้ายคือมนุษย์ครับ มนุษย์อาศัยอยู่ในธรรมชาติและถูกควบคุมโดยธรรมชาติ แต่การที่มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ มีสมองเลิศกว่าสัตว์อื่นๆ จึงสามารถพัฒนาสิ่งต่างๆไปได้ทั้งทางร่างกายและสติปัญญา มนุษย์จึงสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ครับ ทรัพยากรอื่นๆจะมีประโยชน์หรือไม่ขึ้นอยู่กับมนุษย์ ร่างกายของมนุษย์สามารถทำงานหรือใช้พลังงานของตนให้เป็นประโยชน์ได้ ส่วนสติปัญญาของมนุษย์สามารถคิดค้น ประดิษฐ์ สร้างสรรค์ความเจริญด้านต่างๆให้เกิดขึ้น ดังนั้นประเทศที่กำลังพัฒนากิจการด้านอุตสาหกรรมจึงมีความต้องการทางด้านประชากรที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งจะส่งผลต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวในการพัฒนาประเทศ การอนุรักษ์ทรัพยากรพลังงานมนุษย์ที่สำคัญ คือการป้องกันการว่างงาน ป้องกันการเจ็บป่วย ป้องกันการหย่อนสมรรถภาพ ป้องกันการแก่ก่อนวัย ป้องกันการตาย การจัดการศึกษาให้ทั่วถึง จัดให้มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และพัฒนาจิตใจให้มีคุณธรรมเป็นต้นครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ พอจะเข้าใจแยกออกแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ถึงยังไงแล้วสองอย่างก็ต้องมีควบคู่กันไปเสมอนะครับ ครั้งหน้าพี่จะพาน้องๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมกันบ้าง ว่ามีอะไรบ้าง มีวิธีการหรือว่าแนวทางในการแก้ไขยังไงได้บ้าง ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ WINNER SHORTNOTE ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ